ลงทุนคริปโตขอให้ go to the moon รวยทวีคูณกำไรเพิ่มพูนฉับพลัน All in ไม้ใด ได้เข้าเริ่มต้น bull run เหรียญไหนใส่ wallet ฉันจงเขียวทุกวันทุกวัน new high เสี่ยงสูงแต่ก็รับไหวค่ายุคสมัย การเงินยุคใหม่ decentralized คริปโตขึ้นลงฉับไว วาดฝันกำไรต้องมีวินัย จัดสรรลงทุน
เช้าตรู่ตื่นมาพร้อมฝัน ตลาดร้อนแรงทันที กราบเหมือนสนามรบ เราต้องยืนหยัดและพร้อมรบ โอ้สงครามหุ้นนี้มันยากเย็น เสี่ยงชีวิตในสนามที่เต็มไปด้วยเงา แต่มีหนทางในมือหนังสือพิมพ์ทันหุ้นช่วยได้เสมอ ราคาขึ้นลงไม่เคยคาดเดา ต้องรู้จักการรุกและการถอย ข้อมูลช่วยเราตัดสินใจ อย่าให้ความกลัวมาทำให้พลาด โอ้สงครามหุ้นนี้มันยากเย็น เสี่ยงชีวิตในสนามที่เต็มไปด้วยเงาแต่มีหน
หุ้นคริปโตนะครับ
คริปโตนะครับ คุณแนะนำตัวเลยครับคุณแจมครับ
พบกับผมเช่นเคยครับ แจมชานันครับผมและ
ผมเอกอนันต์เสรีรัตนชัยนะครับ เหมือนเดิมวันนี้ช่วงแรกก็จะมีกูรูนะครับ ซึ่งวันนี้พิเศษแล้วก็ดีใจมาก
ใช่
อาจจะยังไม่บอกชื่อแต่เราบอกว่าคนนี้เป็นนักธุรกิจที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อย
ใช่ครับ
แล้วก็หลายๆคนรู้จักเขาผ่านสื่อต่างๆแล้วก็มีองค์ความรู้ต่างๆที่หลายๆคนยึดถือเป็นเขาเรียกเป็นแนวทางแล้วกัน
ใช่ครับ ใช่บางคนก็เป็นไอดอลเลยครับผมในการลงทุนในการอะไรต่างๆครับผม
ครับ ค่ะอ่ะอันนี้เรื่องแรกเดี๋ยวช่วงที่2ก็จะมีเหมือนเดิมว่าข่าวเด่นของคริปโตวันนี้ มีอะไรน่าติดตามแล้วก็สัปดาห์นี้เป็นยังไงและเทรนด์ของสัปดาห์หน้าคาดว่าจะเป็นยังไงและสุดท้ายจบด้วย101นะครับ
ใช่ ครับผม
ก็เป็นเรื่องของ ความรู้คริปโตนั่นแหละซึ่งวันนี้จะเป็นเรื่อง DAT บางคนก็อ่านว่า DAT
ครับ
ใครที่ยังไม่รู้เดี๋ยวเราจะมีคลิปสั้นๆที่จะสอนว่ามันคืออะไรนะครับ
ใช่ครับ
คุณอัญเชิญเลยไหมครับ
ก็สวัสดีครับเรียนเชิญเลยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจักรพันธ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็หลายๆคนก็จะรู้จักคุณจักรพันธ์ดีอยู่แล้วแต่ผมก็เชื่อว่ามีบางคนที่อาจจะยังไม่รู้ยังไงขอให้แนะนำตัวสั้นๆก็พอครับว่าที่มาที่ไปอะไรยังไงครับ
ครับผมจักรพันธ์ประจวบเหมาะนะครับก็ปัจจุบันก็เป็น นักลงทุนนะครับแล้วก็เป็น เจ้าของโปรเจกต์ต่างๆเกี่ยวกับทั้งคริปโตแล้วก็มีเรื่องของหุ้นด้วยครับแล้วก็ธุรกิจทั่วไปครับ
ครับผมเห็นหลายคนนะครับเขาพูดถึงคุณจักรพันธ์ในเรื่องของแนวคิดมุมมองเพราะว่าคือ คนส่วนใหญ่ครับอยากจะเริ่มต้น จากต้นทุนที่ไม่มากแต่ว่า เขาเรียกว่า ข้ามผ่านระบบเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นนะครับหลายๆอย่างมันต้องใช้แนวคิดอยากจะตามตรงเนี้ย
ครับ
คุณจักรพันธ์มองว่าณวันนี้ ตลาดแล้วก็พื้นฐานของเศรษฐกิจยังมีโอกาสให้คนที่ยังไม่รวยมีโอกาสรวยได้บ้างไหมครับ
ตลาดหุ้นหรือคริปโตนะฮะ
เอาในภาพรวมเลยครับ
ทั้งภาพรวมนะภาพรวมจริงๆก็ได้ตลอดเวลาครับทั้งตลาดหุ้นปัจจุบัน ก็มี ดัชนีที่ลงมาอยู่ในจังหวะที่ค่อนข้างจะ สะสมได้บ้าง
ครับ
แล้วก็พอที่จะ เล่นรอบได้บ้างครับไม่เท่ากับว่าทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามันก็ลงมาเยอะมาก
ครับ
ก็จะมี ข่าวให้เล่นทั้งข่าวดีและข่าวร้ายก็ต้องเล่นในรอบกลางๆและสั้นๆไปก่อนเพราะว่าถ้าถือยาวก็ยังไม่เห็นเชิงบวกว่ามันจะกลับขึ้นไปได้แรงๆยังไงตอนนี้นะฮะนี่คือในเรื่องของหุ้นบ้านเรานะฮะ
ครับ ครับ
ส่วนในเรื่องของคริปโตก็ ยังซื้อ DCA ได้เรื่อยๆในเรื่องของ เหรียญใหญ่ๆก็รอจังหวะให้เขาลงมานิดนึงก็ซื้อได้เรื่อยๆครับเพราะว่าเหรียญใหญ่ๆอย่างเช่น บิตคอยที่เราเทรดกันอยู่เนี่ยก็ เรียกว่าเป็น
ครับ
investor ดีกว่าเพราะว่า เราผมถนัดในรูปแบบของการซื้อสะสมแล้วก็อาจจะมีการปล่อยของเป็นรอบๆบ้างแต่ว่าไม่ได้ขายทั้งหมดแล้วก็ all in ทั้งหมดเพราะว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วแต่ว่า แต่ว่าอนาคตมันก็บอกไม่ได้ว่ามันจะไปอีกไกลแค่ไหนแต่ว่าเราเชื่อว่าส่วนตัวนะครับเชื่อว่าไปได้อีกเรื่อยๆมันจะไม่เหมือนช่วงแบบก่อนๆที่ว่ามันจะลงไปหลักหมื่นจนน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
หลักแบบ20,000-30,000 40,000เนี่ยผมว่าคงไม่ได้เห็นเพราะว่าสมัยก่อนที่มันลงมาขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีกองทุนเข้ามาร่วมแล้วมันก็ไม่มีรายใหญ่ๆแล้วก็หลายๆประเทศเขาก็ยังไม่ได้เข้ามาร่วมเหมือนปัจจุบันนี้ ปัจจุบันมันเป็นการยอมรับในวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีกองทุนใหญ่ๆเข้ามาร่วม มันก็เลยส่งผลให้ เป็นอย่างที่เห็น มันก็เลยจะนิ่ง มันก็เลยความหวือหวาต่ำลงไป ก็เลยกลายเป็นขึ้นลงอย่างจำกัด
ครับ
หน่อยหนึ่งครับ
ตามหัวข้อรายการวันนี้เราเลยครับเราวันนี้เราจั่วหัวว่าหุ้น
ครับ
vs คริปโตยุคนี้สินทรัพย์ไหนรวยง่ายกว่าจากคำถามนี้ครับมีคำตอบไหมครับว่า ยุคนี้สินทรัพย์ไหนน่าจะรวยได้ง่ายกว่ากันครับ
ได้อันนี้ได้ยินอยู่ใช่ไหมฮะ
ได้ยินครับ
ส่วนตัวนะครับ ผมเริ่มจากคริปโตก่อนครับ
ครับ
ครับผม
คริปโตเนี่ยตอนเนี้ย สมัยก่อนที่เราซื้อขายกันเนี่ยก็ อยู่ในช่วงจังหวะที่ทำเงินได้เยอะครับในช่วงของบิตคอยลงมาช่วงหมื่นกว่า20,000กว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่
ครับ
ผมว่าเข้าไปสะสมเยอะช่วงนั้นนะฮะ เราก็ได้ทำกำไรออกมาส่วนหนึ่งก็คือในช่วงแสนกว่า
ครับ
อันนั้นช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะทำกำไรได้พอสมควรส่วนปัจจุบันเนี่ยครับถ้าเราจะมองหาโอกาสเหรียญใหม่ๆหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆมันก็มีต่อเนื่องครับที่เราสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลได้เหรียญเล็กๆเอยหรือว่าจะเป็น เหรียญมีมอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เข้าไปศึกษาข้อมูลได้เช่นกันสำหรับคนที่ชื่นชอบเพราะว่าต้องยอมรับว่าคนเขาก็ หนีออกมาจากหุ้นเล็กๆในตลาดหุ้นสมัยก่อนที่มันมีการปั่นกันรุนแรงนะฮะเพราะว่าด้วยเกณฑ์ต่างๆที่กำหนดมันทำให้
อืม
กลุ่มคน บางส่วนที่ชอบเล่นเก็งกำไรระยะสั้นๆเขา หนีมาคริปโตซะเยอะ volume ในหุ้นมันก็เลยกระจายมาทางคริปโตเยอะแล้วก็คนรุ่นใหม่ก็เข้ามาเล่นแต่คริปโตด้วยครับ
ครับผมครับแล้วอย่างเงี้ยครับผมถ้าในมุมมองส่วนตัวของคุณจักรเองเลยครับผมถ้ามุดคุณจักรต้องเริ่มต้นใหม่เลยครับผมตั้งแต่แรกครับผมภายในปัจจุบันนี้ครับคุณจักรจะเริ่มต้นในการลงทุนด้วยคริปโตหรือหุ้นก่อนดีครับผมแล้วก็เพราะเหตุใดทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้ครับ
ครับ ส่วนตัวผมเนี่ยให้น้ำหนักเป็นสองส่วนครับส่วนหนึ่งประมาณ70% 80%ผมไปคริปโตเพราะว่าหนึ่งคือมัน
อืม
volume มันเยอะมากแล้วมันก็เทรดได้ทั่วโลก24ชั่วโมงอันนี้ต้องยอมรับว่าหุ้นไทยเราสู้เขาไม่ได้ตรงนี้ ก็คือหุ้นไทยมันก็จะเล่นในส่วนของหุ้นใหญ่ เพราะว่าถ้าจะให้เราไปเล่นในหุ้นเล็กๆเนี่ยเราไปเล่นคริปโตมันจะเหมาะกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นอนาคตหุ้นไทยผมมองว่า
อืม
มันจะเหลือแต่หุ้นใหญ่ หุ้นเล็ก volume จะค่อยๆหายไปอย่างที่ปัจจุบันก็หายไปเยอะซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจเพราะว่า
ครับ
ช่วงก่อนๆเนี่ยผมมาไล่ดูหุ้นตัวเล็กๆต่างๆใน MAI อะครับ มัน volume หายจริงมันแทบไม่มีคนเทรดนะซึ่งมันจะต่างจากสมัยเมื่อ 7-8 ปีก่อน
ครับ
ที่เปิดตลาดมา <laughs> ก็จ้องจะเล่นกันละ
ครับ
เฝ้ากันละเล่นกันเข้าเข้าออกออกซื้อขายกันสนุกสนานซึ่งปัจจุบันมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับ
อืม
อืม
มันเปลี่ยนไปครับ
แปลว่าไหนๆก็จะเสี่ยงแล้วเสี่ยงในสินทรัพย์ที่มี volume สูงกว่าน่าจะดีกว่าอย่างเช่นคริปโต
ใช่ใช่ใช่
อืม
คือมันเป็นความชอบของกลุ่มคนที่เขาชอบเทรดอยู่แล้วอย่างพวก day trade เนี่ยเขาก็คงไม่เลือกหุ้นแล้วปัจจุบันเพราะว่ามันมีช่อง gap น้อยมาก
ครับ
อืม
เขาก็ต้องไปทรัพย์สินที่มันเสี่ยงได้มากกว่าอย่างเช่นคริปโตซึ่งเขาไม่มี ceiling ไม่มีฟลอร์
อันนี้หมายถึงรวมถึงหุ้นในกระดานต่างประเทศด้วยหรือเปล่าครับ
อ๋อหุ้นในกระดานต่างประเทศบางทีไม่ผมไม่ได้พูดถึงนะเพราะว่าหุ้นในกระดานต่างประเทศมันก็มี cycle ที่ไม่เหมือนหุ้นไทยอีกอันนี้ก็จะอีก
อืม
part นึงอีกครับ
ครับผมครับและอย่างนี้ คุณจักรมองว่าภาพรวมตลาดในตอนนี้ครับผมที่มีการย่อลงตัวลงมานี้มองว่าภาพรวมของตลาดตอนนี้จะไปยังไงต่อในส่วนตัวของคุณจักรเองอะครับผม
อันนี้คริปโตนะ
แถมในส่วนของคริปโตอะครับ
หมายถึงว่าละจากวันนี้ไปเป็นต้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตลาดคริปโต
ใช่ครับ
ผมดูคนรุ่นใหม่อะฮะ รุ่นหลังจากเราลงไปเนี่ยอย่าง40บวกลงมา30 20เนี่ยเขาเทรดคริปโตกัน10กว่าก็มีคริปโตแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
เด็กมัธยมอะฮะก็เริ่มมี wallet เทรดคริปโตกันแล้วฮะเพราะว่า เขาไม่ต้องอายุถึงเขาก็สมัครเทรดได้ เขาสามารถเทรดใน DEX ได้ decentralized โดยที่ไม่ต้องไป KYC เขาก็เริ่มเทรดคริปโตเอาเหรียญไป plug in กับเกมหลายๆเกมอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ เหมาะกับโลกยุค 4.0 5.0 ในอนาคตมากกว่า
อืม
อืม
ครับครับสำหรับหุ้นเนี่ยผมก็ยังเทรดที่ผมเรียนว่า 30-20%เนี่ยเพราะว่าหุ้นใหญ่ก็ยังน่าเก็บด้วยความที่มันมีปันผลแล้วก็มีความมั่นคงอยู่ในนั้นครับ ก็ยังคงที่จะต้องมี long port ไว้ด้วยไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยเพราะว่าความที่เป็นนักลงทุนเนี่ยทุกอย่างมันก็เห็นโอกาสมันก็ต้องลงทุนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำหรือว่าค่าเงินหรือว่าคริปโตครับ
ทีเนี้ยครับในเมื่อเรามองแล้วว่าภาพคริปโตมันค่อนข้างเป็นมิตรต่อการเก็งกำไรมากกว่าแต่ว่า ในเชิงของกลยุทธ์การ asset allocation หรือว่าจัดสรรสินทรัพย์ในการลงทุนนะครับควรจะยังไงดีครับให้คำแนะนำยังไงครับ
เอ่อ คือการแนะนำของผมเนี่ยก็ให้ดูเอาหุ้นก่อนแล้วกันนะฮะก็ดูในหุ้นที่มันเป็นหุ้นที่ใหญ่นิดนึงแล้วก็ มีฟันโฟเข้าแล้วก็เป็นหุ้นที่มีปันผลหน่อย ก็ผลประกอบการดีๆแล้วก็มีผลกำไรที่ดีต่อเนื่องเนี่ยก็ถือได้เรื่อยๆครับก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่
ครับ
เรามีปันผลรายได้จากมัน ก็ถือว่าเป็นอิสรภาพทางการเงินรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าจะมาหวังว่าจะ 100x คูณ 1000x 100x เนี่ยมันโอกาสเนี่ยมันน้อยละ คือมันตลาดวายถ้าใช้คำนี้คือตั้งแต่ผมอายุ30เนี่ย20กว่าถึง30ผมว่าตอนนั้นน่ะหุ้นโอเคเป็นธุรกิจที่เป็นอุตสาหกรรมที่น่าลงทุน
ครับ
เป็นใน sector ที่น่าลงทุนแต่ปัจจุบันเนี่ยจะหวังแบบอย่างที่ผมแจ้งไปมันไม่ได้เพราะว่าด้วยเกณฑ์ของทางกลตที่มากำหนดในเรื่องของ ceiling floor ด้วยเนี่ยนะฮะ มันเลยทำให้ความแคบของกรอบที่จะทำกำไร ในการเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยมันหมดเสน่ห์ไปมันก็ต้องไปสู่สินทรัพย์ก็คือคริปโตเคอเรนซีซึ่งตรงนี้จะมีเสน่ห์มากกว่าในเรื่องของการทำกำไรในเรื่องของการ เทรดหรือเก็งกำไรระยะกลางถึงสั้นอะไรเงี้ย
แล้วในแง่ของทั้งสินทรัพย์ดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์ Ethereum ยังหวังหลายๆเท่าได้ไหมครับหรือว่าต้องไปเอาคอยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนตัวมองว่าไปได้ครับไปได้อยู่ในเรื่องของบิตคอยน์เนี่ยยังไปได้อยู่ผมพวกส่วนตัวผมมองว่า
อืม
ตอนนี้มันแสนกว่าจะลงก็ไม่ลงจะหลุดแสนก็ไม่หลุดเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องไปกันต่อเพราะว่ามันมีความต้องการอยู่มันมี demand supply ที่เห็นว่ามันไม่ยอมให้ต่ำกว่าแสนคือมันมีคนเข้ามาซื้อตลอด คือขายไปก็อาจจะเปลี่ยนมือไปสู่คนที่เขาจะเก็บต่อแล้วมันมีแค่ มันมีจำกัดด้วยทีนี้พอมันมีจำกัดมันก็เลยทำให้ขึ้นต่อมันสามารถไปได้ไกลพอๆกับทองคำ ขึ้นไปได้เรื่อยๆแบบไม่มีเพดานนะครับ
อืม
ซึ่งมันจะต่างกับสินทรัพย์อื่น
ครับ
ครับและอย่างนี้ยครับผมถ้าสมมตินะครับสมมติว่าตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดคริปโตอะครับผมเกิดวิกฤตเกิดร่วงพร้อมกันนะครับผมคุณจักร
ๆครับ
จะเลือกซื้อเพิ่มหรือเทขายในสินทรัพย์ใดก่อนนะครับ ใน
เอ
ส่วนตัว
อ ถ้ามันเกิดวิกฤตพร้อมกันก็ขอให้มันไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าจริงๆผมมองว่าทองคำกับบิตคอยน์เนี่ยมันจะอยู่ในทรัพย์สินที่คล้ายๆกัน มันจะไม่เหมือนหุ้นนะมันก็เลยคิดว่า
อืม
อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าถ้าสมมติมันเกิดวิกฤตพร้อมกันจริงๆผมก็ต้องเก็บบิตคอยน์ก่อน
ครับอืม
หรือไม่ก็ต้องหาเลือกตัว meme coin ที่คนนิยมเล่นแล้วก็เอา coin บางตัวที่คนนิยมเล่นด้วย ก็สามารถที่จะเก็บตอนที่มันลงมาแล้วก็ทำกำไรได้เพราะมันมีหลายๆตัวที่ขึ้นจาก ล่างขึ้นไปเยอะก็ เป็น100x 1000x ก็เห็นมาเยอะครับบ่อยมีให้เห็นบ่อยบ่อยกว่าหุ้นบ้านเรา
ครับ
ซึ่งตอนนี้ หลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยกำลังเข้มกับเรื่องกฎระเบียบของสินทรัพย์ดิจิทัลมองว่าพัฒนาการของการดูแลกฎระเบียบต่างๆมันจะทำให้เกิดอะไรกับเขาเรียกอะไรนักลงทุน จะกลัวหรือว่าจะกลับเป็นการส่งเสริมให้มันดีขึ้นครับ
หมายถึงเขาเข้มงวดกับสินทรัพย์ดิจิทัลนะฮะใช่ไหมฮะ
กลตเริ่มมีการออกกฎระเบียบนู่นนี่นั่นมาเยอะขึ้นของไทยอะครับคิดว่ามันเป็นการช่วยกระตุ้นตลาดให้มันโตขึ้นไหมครับ
คือกลตก็ต้องทำหน้าที่นี่เป็นสิ่งที่ถูกแล้วนะฮะแต่ว่าการกำกับในเรื่องของคริปโตเป็นเรื่องยากมากซึ่งบางเรื่องเนี่ยไปว่าหรือว่าไปโทษทางกลตเนี่ยผมเห็นใจมากเพราะว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องของการเทรดกันทั่วโลกอะแล้วเราเป็นประเทศแค่หนึ่งในนั้นเล็กๆเองแล้วเราจะไปจำกัดอะไรเขาได้มากมันก็เป็นเรื่องยากยากมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยกลตท่านก็ทำหน้าที่ในสิ่งที่ท่านเชื่อว่าถูกต้องแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูตามตลาดโลกเป็นหลักเพราะว่าเรามันจะไม่ต่างไม่เหมือนกับหุ้นไทยที่จะเทรดกันในวงแค่ประเทศเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการออกกฎเนี่ยมันบังคับใช้ได้ในระดับหนึ่งแค่นั้นเองคนที่เขา <laughs> ไม่ใช้เลยเขาก็จะไปเทรดต่างประเทศเลยนึกออกไหมฮะเขาสามารถสมัครกระดานเทรดต่างประเทศได้นะฮะเขาก็เลยไปตรงนั้นเอาเลยแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นบางคนถามว่าเอาถ้าไปบล็อก
ครับ อืม
VPN หรือว่าไปบล็อก Exchange เขาก็ไป Decentralize ได้อีกนึกออกไหมฮะ
ครับ
Decentralize ก็มีทั้ง Hybrid DEX ก็เทรดใน DEX ได้โดยที่ไม่ต้อง KYC ไม่ต้องสมัครอะไรมีแค่ Wallet ก็กดเทรด real time ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปบอกว่า มีการตั้งกฎมาทำอะไรได้ไหมกระทบไหมมันไม่กระทบเพราะว่ากฎก็บังคับไม่ได้ในส่วนเนี้ย
ครับก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับประเทศไทยก่อนหน้านี้รัฐบาลชุดก่อนหน้านี้ก็พยายามที่จะทำโทเค็น DigiHub แถมก็มีการประกาศว่าเราอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น crypto hub ตรงเนี้ยมองความเป็นไปได้อย่างไรครับ
ผมว่าจริงๆควรจะต้องทำนะครับเพราะว่าจริงๆในเรื่องของฐานเสียงก็จะได้ด้วยเพราะว่าเราต้องอย่าลืมว่าอย่างโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยถ้าเอาหาเสียงก็จะหยิบยกคริปโตขึ้นมาในเรื่องของนโยบายถูกไหมฮะ
ครับ
ทีนี้พอมันเป็นเรื่องของนโยบายแล้วเนี่ยประเทศของเราเนี่ยก็ควรที่จะหยิบยกขึ้นมาเพราะว่ามันช่วยยกระดับในเรื่องของ อุตสาหกรรมนี้ขึ้นมาครับเพราะว่าจริงๆต้องสนับสนุนเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ fund flow ที่จะไหลเราเข้ามาด้วยยิ่งเราทำให้ มันโปร่งใสมันง่ายมันสนับสนุนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ทำเงินตรงนี้ได้ทั้งในส่วนของภาครัฐเองก็ได้ประโยชน์ด้วยครับภาคเอกชนบ้านเราที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมคริปโตก็ได้ประโยชน์ด้วย เพราะฉะนั้นควรจะสนับสนุนให้มากๆครับ
ครับ
ครับผมแล้วอย่างเงี้ยครับผมจากข่าวล่าสุดที่มีหลายๆบริษัทเริ่มอย่างในไทยอะครับผมก็ยังมีอย่างล่าสุดก็เป็น XBio นะครับผม Bioscience ล่าสุดได้มีการเริ่มเก็บบิตคอยเป็นคลังสำรองเป็น Crypto Treasury เป็น Reserve อะครับคุณจักรมองว่าการเคลื่อนไหวตรงเนี้ยครับผมจะเกิดผลบวกยังไงแล้วก็มองตรงนี้ยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวขอการเนี่ยเขาศึกษาว่าจะเก็บนะยังไม่ได้เก็บศึกษาครับครับ
ใช่ใช่ใช่
คือมันก็จะย้อนกลับไปอย่างที่ผมแจ้งครับว่าไอ้บิตคอยเนี่ยทำไมราคามันไม่ค่อยลงละเพราะกองทุนแบบนี้แหละมันเริ่มเก็บแล้วบริษัทเอกชนใหญ่ๆก็เริ่มเก็บ
อืม ครับ
คนก็รอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะต่ำกว่าแสนจะช้อนเนี่ยตอนนี้ต้อง ต่ำกว่า100,000ก็ต้องเริ่มเข้าช้อนแล้วเพราะมันไม่ต่ำกว่าแสนให้เห็นทันทีเพราะว่าคนทั่วโลกมันคิดเหมือนกันว่าต่ำแสนจะช้อนนี่แหละปัญหา
อืม
ฉะนั้นมันก็เลยไม่ต่ำให้สักทีเพราะว่าคนมันรอช้อนในจุดใกล้ๆกัน ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นไอ้ที่ทางพิธีกรพูดแล้วว่า
อืม
มันมีคนเข้ามาจะซื้อกันเยอะแล้วก็ซื้อไปแล้วก็เยอะมันก็เลยกลายเป็นอุ้มไปเรื่อยๆแล้วของมันมีจำกัดปุ๊บมันก็เลยส่งผลให้ มัน stable ขึ้นก็ถ้าใครสังเกตเห็นบิตคอยช่วงหลังเนี่ยมันไม่ค่อยหวือหวาแล้วนะฮะมันจะกลายเป็นทรัพย์สินที่คล้ายๆแบบมีความ
อืม
stable สูงขึ้นเรื่อยๆความเหวี่ยงมันจะน้อยลงคนก็ไปเล่น
อืม
Ethereum แทน
อ่า
อย่างที่เห็นนะ
ครับ
อันนี้ขอคำถามสุดท้ายนะครับสำหรับอยากให้แนะนำคนที่ กำลังศึกษา digital asset อยู่แต่ว่ายังไม่กล้าเข้ามาลงทุนเพราะมองว่ามันเป็นเรื่องของอากาศเนี่ยจะบอกพวกเขาเหล่านั้นยังไงครับให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นครับ
คือคนสมัยเก่าคนยุคเก่าเนี่ยเวลาซื้อของอยากได้ของ แต่คนรุ่นใหม่เวลาซื้อของไม่อยากถือเพราะมันรุงรัง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความต่างของ
อืม
generation นะครับยิ่งคนยุคใหม่เนี่ย ไม่ต้องถืออะไรเลยมีโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วเก็บทุกอย่างได้อันนี้คือโอกาส
อืม
ที่มันคืออนาคตแต่ถ้าซื้อทองแล้วต้องได้ทองซื้อเงินแล้วต้องได้เงินอันเนี้ยอันตราย
ครับ
เสี่
อืม
ยงว่าหนึ่งคือแบกไปไม่ได้เวลาเกิดเหตุแล้วจะโดนปล้นโดนชิงทรัพย์ด้วยเพราะว่าความปลอดภัยมันต่ำมากครับ คือถ้าใครเทรดคริปโตอ่ะจะรู้ว่าความปลอดภัยมันสูงมัน มีเรื่องของอย่าง wallet นะฮะมีทั้งเรื่องของคำอีกหลายคำที่ต้องไปเรียง seed อะไรพวกนี้รหัสนะฮะแล้วก็มีรหัสอีกชั้นหนึ่งอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าใครจะเข้ามายุ่งกับตรงนี้ได้ถ้าเราไม่ทะเลอะทะล่ากดผิดเอง
ครับ
มันก็จะไม่มีทางโดนแฮ็กได้ง่ายๆบัญชีเงิน
อืม
อืม
บัญชีธนาคารโดนแฮ็กง่ายกว่าเยอะก็แค่รหัสไม่กี่ตัวแต่ไอเนี่ยรหัสไม่กี่ตัวไม่พอต้องเอา seed อีกหลายคำมาประกอบกันซึ่งเจ้าของบัญชีเองจำไม่ได้เลย
ครับ
ก็ต้องเก็บไว้ในนี้ในเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้สรุปเลยผมแนะนำว่า ปิดง่ายๆเลยก็คือแนะนำว่าถ้าการลงทุนเนี่ยผมให้แนะนำมองคริปโตเป็นอนาคตไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่เข้ามาซื้อกันเยอะ คนรุ่นใหม่ก็โตขึ้นทุกวันนะฮะแล้วก็เขาก็มาที่คริปโตแต่ว่าคนรุ่นเก่าก็เริ่มจะหมดแรงไปแล้วก็
จริง
อายุมากขึ้นทีนี้เขาก็จะเล่นในหุ้นซะเยอะมันก็จะหายไปนะมันก็เป็นเรื่องของวัฏจักรอยู่แล้วฮะ
อืม
ในเรื่องเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยคริปโตมันมาของมันเรื่อยๆอยู่แล้วฮะ
ครับ
นอกเสียจากอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นมาอีกอันนั้นก็อีกเรื่องนึงที่ต้องมาพูดคุยกัน
อืม
อืมเข้าใจแล้วครับได้มุมมองหลายด้านเลย
ครับ ใช่ครับน่าสนใจทั้งหุ้นทั้งคริปโตเลยครับ
ครับวันนี้ผมกับแจมนะครับก็ต้องขอบคุณคุณจักรพันธ์มากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าโอกาสหน้ามีประเด็นอะไรตื่นเต้นหรือว่าน่าสนใจอาจจะขอเรียนเชิญมาใหม่เพิ่มเติมนะครับ
ได้ครับยินดีครับยินดีครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆได้ครับให้ความรู้เพื่อน
ครับ
ได้ครับขอบคุณมากนะคร
ๆครับครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับผมมากครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ
ก็เป็นมุมมองนะครับว่าระหว่างหุ้นหรือว่าคริปโตก็ค่อนข้างชัดว่ามองภาพของคริปโตเป็นอนาคตอย่างที่สรุปไปตอนท้ายเลยส่วนหุ้นเป็นเรื่องของคนยุคผมนั่นแหละ
ครับ ใช่ครับ
<laughs> ซึ่งคนยุคผมตอนนี้ผมอายุเท่าไหร่ไม่บอกแต่ว่าเอาเป็นว่าอายุไม่น้อยแล้วอีกไม่กี่ปีก็จะเกษียณแล้วก็จะนั่นอ่ะมันก็เด็กรุ่นใหม่ก็ต้องมาแทนที่อ่ะเพราะฉะนั้นถ้ามองภาพยาว
<chuckles> อืม
สินทรัพย์ที่เกิดใหม่ เกิดมากับเด็กรุ่นนี้มันก็น่าจะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นตามที่เด็กพวกนี้โตขึ้นมา
ครับดังนั้นเราก็ต้องศึกษาคริปโตเอาไว้ใช่ไหมครับพี่กอฟก็ไม่เสียหายอะไร
ใช่ครับแล้วก็อย่างอีกอันก็คือติดตามข่าวคราวด้วยใครที่ไวอ่านข่าวต่างประเทศได้ก็มันมีเว็บไซต์ต่างประเทศเยอะแยะให้เราติดตามนะ
ครับ ใช่ครับแล้วถ้าไม่ไหวต้องติดตามทางไหนดีครับ
ไม่ไวก็ให้เพื่อนมาบอกครับแต่ว่าอันนี้คือจะโยงให้ไปเข้าหนังสือพิมพ์ใช่ไหม
ไม่ไหวก็ ใช่ครับ
หนังสือพิมพ์เราไวผมไม่ตกหลุมพรางคุณหรอก
<laughs> ครับผมครับ
หนังสือพิมพ์เราไวกว่าหลายๆเว็บอีกนะครับของเราทันหุ้นทันหนังสือพิมพ์ทันหุ้นรายวันอ่ะปกติหน้า14เราจะมีเรื่องของคริปโตซึ่งข่าวไวเลยแหละ
ครับ ไวมากครับผมรายวัน
แล้วคนแปลก็แปลเก่งมาก
ใช่ครับ
ไม่แน่ใจว่าใครแปลมาให้ผมนะ
ผมเองครับ
ครับอ่ะมาถึงข่าวคราว
โอเคครับ
ว่ารอบสัปดาห์นี้มีอะไรกันดีกว่าครับคุณแจมครับ
ครับผมครับก็มาที่เรื่องแรกกันเลยนะครับผมก็ในส่วนของโปรเจกต์คริปโตเปิดทางนวัตกรรมกลตสหรัฐเร่งคลอดกฎใหม่นะครับผมโดยในวันอังคารที่ผ่านมาครับผมการสัมภาษณ์จากทาง Fox Business ประธาน SEC ของสหรัฐที่ชื่อว่า พอลแอตคินนะครับผมกล่าวว่าจะมีการเว้นด้านนวัตกรรมภายในปี 2568เนี่ยครับผมก่อนหน้าแอตคินได้สั่งว่าเจ้าหน้าที่ว่ามีการพิจารณาการยกเว้นด้านการต้านนวัตกรรมครับพี่ก๊อฟ
ครับ
ซึ่งบอกว่าช่วยซึ่งอาจจะช่วยให้บริษัทต่างๆสามารถนำผลิตภัณฑ์การบริการหรือเครือข่ายอื่นๆออกสู่ตลาดได้อย่างรวดเร็วขึ้นครับ
โปรเจกต์คริปโต
ใช่ครับผมเขากำลังผลักดันกันมานานแล้วครับผมก็มีการต้านเรื่องนวัตกรรมเมื่อนวัตกรรมนี้โอเคหรือเปล่าเนี่ยพอแอดกินเขาก็ได้เสริมมาว่าเราจะยกเลิกการต้านนี้เราก็จะปล่อยฟรีนวัตกรรมเลยครับผมที่จะเข้ามาใหม่ๆครับ
สรุปสั้นๆคือเปิดโอกาสให้มีการสร้างนวัตกรรมได้นั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับเป็นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อส่งเสริมในการลงทุนต่างๆครับผม
แล้วมีข่าวอะไรอีกครับ
ก็ข่าวต่อไปก็จะเป็น Ethereum ETF Boom ครับผมปริมาณการซื้อขายพุ่ง 5 เท่าในไม่กี่เดือนครับก็ปริมาณการซื้อขาย Spot Ethereum ETF ได้เพิ่มขึ้น 15%ครับผมโดยจากเดิมครับผมส่วนแบ่งตลาดจะอยู่ที่แค่ 3%เองครับพี่ก๊อฟ
ครับ
ในนี่คือของเดือนพฤศจิกา 2024 นะครับผมแล้วก็เพิ่มขึ้นหลังจาก 3 เดือนหลังนะครับผมหลังจากการเปิดตัว ETF นี้ก็พุ่งขึ้น 15%ครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสู่การเปิดรับความเสี่ยงได้มากขึ้นโดยใช้ ETF สะท้อนให้ถึงความต้องการของสถาบันและผู้ค้าปลีกที่มากขึ้นเรื่อยๆครับ
นะก็
นะเป็น Ethereum ETF ครับผม
หลัง หลังๆชื่อที่ผมทำข่าวอะครับทำกับคุณนี่แหละมันจะมีบริษัทการเงินใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
Mastercard
ใช่ครับ
โอเคในวงการก็มีแบงก์ต่างๆล่าสุดก็เป็นดอยแบงก์มาที่เราอ่านข่าวไป
ใช่ครับ Deutsche Bank Deutsche Bank
เขา
ครับผม
แล้วก็นะมันก็จะมีบริษัทใหญ่ๆชื่อที่ทุกคนรู้จักเข้ามาพัวพันกับคริปโตมากขึ้น JP Morgan ผมพูดไปยังนะแต่ก็เป็นบริษัทการเงินระดับโลกที่ตอนแรกๆเขาก็เคยลังเลกับคริปโตอยู่
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้มาเต็มตัวเลย
ใช่ครับเจมี่มอร์แกนนะครับผมโอเคครับผมไปที่ข่าวต่อไปกันเลยครับพี่ก๊อฟ
ครับเรื่องอะไรครับ
ก็ข่าวต่อไปก็คือ Solana Mastercard ครับผมผนึกกำลังช่วยคาซัคสถานสร้าง stablecoin ครับ
ตัวที่ชื่อว่า EVO ใช่ไหม
ใช่ครับ Evolution
ตัวย่อ E K นะ K
EVO ครับ
แต่ว่ามันมีอีกตัวย่อที่วงเล็บไว้
ใช่
KZTE
TE ใช่ครับผมที่ตึงมูลค่า
อ่า
เงินสกุลท้องถิ่นอย่างเทนเกครับผมถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ
เดี๋ยว เขาอ่านว่า 10K อ่ะ 10K แปลว่าอะไรครับ 10 แปลว่า10แล้ว K แปลว่าอะไรครับ
เกแปลว่าชาว LGBTQ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
อ๋อไม่ใช่เกแปลว่าอะไรนะ อ๋อ 10K เป็นชื่อย่อเขาใช่ไหม
ใช่ครับใช่อ่ะเป็นสกุลเงินครับพี่ก๊อฟ
อ๋อ
ใช่ครับเป็นสกุลเงินโดยมีการร่วมมือระหว่าง Solana และ Mastercard ครับ Stablecoin นี้ก็จะออกโดย Interbic และก็ Eurasian Bank ครับภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารกลางของทางคาซัคสถานเลยครับพี่ก๊อฟ
อืมครับ
ครับผมนี่ก็เป็นคาซัคสถานนะครับผมที่ริเริ่มนะครับผมในส่วนของ Mastercard ต่างๆครับผมจนถึง Solana ครับผมแล้ววันนี้เราก็ยังมีข่าว5อันดับด้วยครับพี่ก๊อฟ
ใช่อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตอ่านบ้างเพราะว่าจะได้ไม่กินแรงน้องมากเกินไปนะครับ
ได้ครับผม
ข่าวอันนี้ย้ำก่อนว่าเป็นการจัดอันดับจากความนิยมของคนที่มาอ่านในเว็บของทันหุ้นนะครับ
ทันหุ้นครับผม
ข่าวหนึ่งครับบริษัทใหญ่แห่ถือโซลาน่ากว่า 17.1 ล้านเหรียญครับแล้วก็ดัน SOL เนี่ยแตะ 4,000 ล้านครับ
ครับ
แล้วก็อันที่2นะครับ Meta Planet ขยายอาณาจักร Bitcoin เปิดบริษัทใหม่ในสหรัฐญี่ปุ่นครับต่อไปข่าวที่3รายได้รายวัน Pump.fun นะครับแซงหน้า Hyperliquid ขณะที่แพลตฟอร์ม meme coin ฟื้นตัว ข่าวที่4ครับฮือฮารูปปั้นทองคำทรัมป์ถือบิตคอยน์สูง12ฟุตพังงาดหน้ารัฐสภาสหรัฐครับและข่าวที่5ครับ Bitcoin Ethereum นำทัพเงินไหลเข้าลงทุนคริปโตพุ่งแรงครับ อินโฟกราฟิกนี้ก็ให้ AI ทำนะครับชัดเจนเวลา AI ทำภาษาไทยเนี่ยมันจะอ่านยากเนื่องจากผมมีประสบการณ์ในการอ่านลายมือหมอมาเยอะ <laughs> ผมได้อ่านได้ท่านผู้ชมลองถ้าเกิดใครลองดูว่าอ่านง่ายไม่ง่ายนะครับ
ครับแล้ววันนี้101เป็นเรื่องอะไรของพี่ก๊อฟ
เป็นเรื่องอย่างที่กล่าวแล้วก็คือ dat DAT
แดดหรือเปล่าครับแดด
เขาอ่านว่า dat ใช่ไหม
น่าจะใช่ครับผมนี่
ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงครับเชิญชมได้ตามคลิปที่กำลังจะ launch ได้เลยครับ
ครับผมครับ
DAT เทรนด์ใหม่การลงทุนคริปโต DAT ย่อมาจาก Digital Asset Treasury Company คือกระแสที่บริษัทเอกชนในตลาดหุ้นที่เข้าซื้อสินทรัพย์ดิจิทัลตั้งแต่ Bitcoin Ethereum รวมถึง Altcoin อื่น ๆ และนำมารวมอยู่ในงบการเงินของบริษัท โดยบริษัทแรกที่เริ่มต้นแนวคิดนี้คือ Strategy หรือชื่อเดิมคือ MicroStrategy ของ Michael Saylor การที่รัฐบาลสหรัฐมีนโยบายส่งเสริมสินทรัพย์ดิจิทัลทำให้บริษัทเอกชนบางส่วนที่ดำเนินธุรกิจดั้งเดิม ที่ไม่มีการเติบโตแล้ว แต่มีกระแสเงินสดที่จะเข้าลงทุนสินทรัพย์ต่างๆ หันมาลงทุนในเหรียญคริปโต เพื่อหวังที่จะดึงดูดความสนใจในการลงทุน นอกจากการใช้กระแสเงินสดภายในบริษัทเอง บางรายอาจจะใช้วิธีการเสนอขายหุ้นกู้หรือพันธบัตรที่ไม่มีการจ่ายดอกเบี้ย แต่จะเป็นการแปลงหุ้นกู้เป็นหุ้นสามัญแทน เพื่อที่จะระดมทุนเข้ามาซื้อเหรียญคริปโต หรืออาจจะใช้วิธีการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุน นักลงทุนทั่วไปตลอดจนนักลงทุนสถาบัน ที่สนใจจะลงทุนในเหรียญคริปโต แต่อาจติดปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมาย จะสามารถเลือกลงทุนในบริษัท DAT เหล่านี้ได้ โดยเปรียบเสมือนกับการลงทุนในเหรียญคริปโตนั้นๆ แต่ไม่ได้ลงทุนโดยตรง กลไกสำคัญของ DAT คือ ช่วยเพิ่มผลตอบแทนในการลงทุนประมาณ 2-3 เท่า เทียบกับการลงทุนในเหรียญคริปโตปกติ เนื่องจากเป็นการระดมทุนมาซื้อเหรียญทำให้หุ้นมีลักษณะคล้ายกับการซื้อ call option ที่มีการ leverage วิธีพิจารณาการลงทุนในหุ้น DAT ต้องดูที่ MNAV หรืออัตราส่วนระหว่างมูลค่ากิจการของบริษัท กับมูลค่าการถือครองคริปโตของบริษัทนั้นๆ หาก MNAV สูงกว่า 1 บริษัทสามารถออกหุ้นใหม่และสะสมคริปโตเพิ่มได้ แต่หากต่ำกว่าเกณฑ์นี้ การขยายพอร์ตถือครองจะยากขึ้น และเสี่ยงมากขึ้น แม้ว่าการระดมทุนมาซื้อเหรียญคริปโตของบริษัท DAT จะแทบไม่มีต้นทุน แต่ถ้าราคาเหรียญที่ถือครองมีมูลค่าตามราคาตลาดลดลง เมื่อเทียบกับราคาต้นทุนที่เข้าซื้อ อาจทำให้เกิดผลขาดทุนที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่อาจทำให้เกิดความกังวลในตลาด จนเกิดแรงเทขายออกมาอย่างรุนแรงได้ DAT เทรนด์ใหม่การลงทุนคริปโต